40สุเลลิน ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ ประธานฉวนช่างเป็นคนที่ไม่เลือกมาก เฮ้ ทุกคนต่างก็รู้ข่าวเช้าเกี่ยวกับการคัดลอกผลงานของซูเลลิน ทำไมท่านประธานฉวนถึงยังจะแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้อยู่อีก นาย นายไม่อาย นายต่างหากที่ลอกเลียนแบบผลงานฉัน เฮ้อ เธอมีหลักฐานหรือไง ถึงบอกว่าฉันเลียนแบบผลงานเธอ ฮะ ฉันลืมสนิท ฉันเองที่ให้ซูราเป็นคนเก็บผลงานของฉันเพื่อความปลอดภัยก่อนที่เราจะเลิกกัน ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานหรอก ถ้าฉันจำไม่ผิด คุณซูก็ร่วมงานแข่งขันในงาน ET Fashion GDA ผู้ที่ได้ชัยชนะคือผู้ที่ได้พิสูจน์ตัวเองกับทุกคน ดี ถ้าซูเลลินแพ้ เธอต้องยอมรับว่าเธอคือคนลอกเลียนแบบฉันและออกจากอุตสาหกรรมดีไซน์ ดี แต่ถ้านายแพ้ล่ะ ฮะ ฉันไม่มีทางแพ้ หลังงานเลี้ยง เฮ้ยฉันใส่รองเท้าส้นสูงทั้งวันเลย เหนื่อยสุดๆ อย่าขี้เกียจ เธอต้องชนะการแข่งขันเท่านั้นนะ เธอไม่อยากเอาชนะซูรานเหรอ ฮะ ฉันจะไปวาดดราฟต์งานดีไซน์ตอนนี้ พยายามเข้านะ ลุกขึ้น หุ่นดี อ้า ลามก ฮะ